อยู่ก็เป็นไทยยากก็เป็นไทยอะไรอะไรก็ไม่ต่าง อยู่บนดินทองมองตารู้ใจว่าไฟมันแรงสักอย่าง พื้นฐานจิตใจของเราให้เขาคือเสียสละ จะรบกี่ครั้งก็มีแต่ชนะเพราะว่าเรา มีน้ำใจ คนไทยให้กันได้ จะเอายังไงก็ได้ คนไทยให้กันได้ แต่จริงๆแล้วไม่ง่าย แต่ว่าธรรมเนียมไทยมันคงต้องมีน้ำใจ
ก็ก็ผมปลาบปลื้มนะครับ เห็นแล้วก็ ดีใจนะครับที่ที่ทุกฝ่ายนะครับ เราไม่เกี่ยงกัน เราไม่ไม่ไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะ คนโน้นคนนี้คือทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เพื่อให้เราผ่านพ้นวิกฤตไปได้
ก็ค่ะขอบคุณท่านด้วยนะคะ เพราะบางทีอยู่ทางนี้ไม่เคยได้สัมผัสวัดธรรมกาย บางทีก็จะเข้าใจวัดธรรมกายไปอีกแนวหนึ่งแต่พอเราเห็นตรงนี้เราเออเราแบบมีความรู้สึกว่าเออมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ เพราะบางทีชาวบ้านมองวัดธรรมกายเป็นรูปแบบหนึ่งตามที่เราได้ยินข่าวมานะคะ นี่ขอบคุณท่านมากเลยค่ะ ถ้าไม่ได้วัดธรรมกายก็คงแย่เหมือนกันนะคะ
ไม่ว่าโลโซหรือจะไฮโซ ก็ไม่ก็ไม่เกี่ยว เรื่องไม่เป็นไรถ้าเราเข้าใจกันอันเนี้ยตรงเนี้ยมากกว่า พื้นฐานจิตใจของเราให้เขาคือเสียสละ จะรบกี่ครั้งก็มีแต่ชนะเพราะว่าเรา มีน้ำใจ คนไทยให้กันได้
อ่าก็เคยคิดจะถอดจะถอยท้ออยู่หลายครั้งเหมือนกัน พอจะท้อจะท้อเห็นชุดพระธรรมกายวิ่งเข้ามาทั้งเด็กเล็กทั้งสามเณรทั้งพระภิกษุอุบาสกอุบาสิกาวิ่งกันไปมันถอยไม่ได้ ขนาดอยู่ต้องที่ถึงที่ที่วัดอยู่ในวัดเขาก็ปลอดภัยอยู่แล้วก็ยังมาปกป้องมาตรงนี้มันทำให้ท้อไม่ได้มันรู้สึกว่ามีกำลังสู้ขึ้นมาก็เลยต้องสู้ต่อ
คนไทยให้กันได้ แต่จริงๆแล้วไม่ง่าย แต่ว่าธรรมเนียมไทยมันคงต้องมีน้ำใจ
มาจากกรุงเทพนะคะแล้วก็มาเป็นครอบครัวเลยแล้วก็ รู้สึกปลื้มมากตอนนี้ก็มาเป็นวันที่ สาม แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในวันนี้ค่ะ
ใจแบบทุ่มเป็นร้อยแบบอย่างเงี้ยแบบ ใช่ไหมเราก็ดีใจทุกคนมารวมกันเนี่ยแบบมันไม่เหน็ดไม่เหนื่อยมันสนุกสนานอ่ะก็ไปชวนเพื่อนๆบอกว่าสนุกนะมาแบบว่าความเหนื่อยมันไม่มีเลยแล้วทั้งที่แค่นอนวันละชั่วโมงชั่วโมงเองนะแต่ว่ามันก็ไม่ง่วงนะ
มันรู้ตัวเองว่าตัวเองมีแรงพออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือที่บ้านก็ไม่ได้อยู่เขตอันตรายอ่ะแล้วก็แบบดูข่าวรู้สึกว่าคือเวลาคนเขาลำบากเขาลำบากจริงๆอ่ะแล้วเราแบบนอนสบายอยู่บ้านก็รู้สึกแบบ ไม่ดีรู้สึกว่าเออเราทำอะไรได้ก็อยากจะทำน้ำท่วมประเทศไทยแล้วก็อยากให้น้ำใจท่วมประเทศไทยด้วย
โลโซหรือจะไฮโซ ก็ไม่ก็ไม่เกี่ยว เรื่องไม่เป็นไรถ้าเราเข้าใจกันอันเนี้ยตรงเนี้ยมากกว่า พื้นฐานจิตใจของเราให้เขาคือเสียสละ รบกี่ครั้งก็มีแต่ชนะเพราะว่าเรา มีน้ำใจ คนไทยให้กันได้ จะเอายังไงก็ได้ คนไทยให้กันได้ แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายแต่ว่าธรรมเนียมไทยมันคงต้องมีน้ำใจ คนไทยให้กันได้ โอเค
ทุกๆท่านนะครับ ถ้ามีโอกาสว่างนะครับ ไม่จำกัดเวลาเลยครับ ว่าจะมาช่วงไหนนะครับ เช้าสายบ่ายค่ำมาได้หมดเลยครับ อย่างพวกผมเนี่ยว่างกันตอนบ่ายครับ ก็จะมากันบ่ายช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้มาช่วยกันนะครับ อย่าคิดนะครับว่าไม่ขาดเราคนเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ให้คิดว่ามีเราอีกคนนึงครับ ผมจะได้ช่วยกันปกป้องได้นะครับ ถ้าทุกคนคิดอย่างนี้กันหมดมากันหมดนะครับ รับรองครับ ผมว่าวัดของเราปลอดภัยกรุงเทพมหานครปลอดภัยครับ แล้วก็ชีวิตเราปลอดภัยแน่นอนครับ
คนไทยให้กันได้ จะเอายังไงก็ได้ ก็คนไทยให้กันได้ แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายแต่ว่าลูกผู้ชายมันคงต้องมีน้ำใจ คนไทยให้กันได้